สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับที่ปรึกษาการขายอนุชิตนะครับ เรียกสั้นๆว่าเซลโต้งนะครับ วันนี้นะฮะรุ่นที่เราจะพาไปนำชมกันนะครับ ก็จะเป็นตัว BYD SEAL นะครับ อ่า BYD SEAL ต้องขอขยายความแบบนี้ก่อนนะครับ ตัว Seal นะครับจะมีให้เรา เลือกทั้งหมด สาม เกรดรุ่นนะครับ ก็จะมีตัวเริ่มต้นนะครับเป็นในส่วนของตัวรุ่น Dynamic นะครับ ตัวรองท็อปนะครับเป็นในส่วนของตัว Premium นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวท็อปจะเป็นในส่วนของตัวรุ่น Performance นะฮะส่วนรุ่น Performance เนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นอ่า four wheel ก็ได้อย่างที่เราอ่าเข้าใจง่ายๆนะครับโอเคนะครับรุ่นที่เราจะพาไปชมนะครับจะเป็นตัว Dynamic นะครับเดี๋ยวพาชมเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับเราสังเกตดูเลยนะในส่วนของตัวไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับเพิ่มความสว่างนะครับเวลาค่ำคืนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับตัวไฟ daytime running หรือว่าไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับเพิ่มความชัดเจนนะครับในเรื่องของการมองเห็นนะครับบนท้องถนนในในช่วงกลางวันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับมาให้ทั้งหมด สอง จุดนะครับแล้วก็มีกล้องมองด้านหน้าด้วยนะครับ ใต้ฝากระโปรงนะครับรุ่นก่อนๆหรือว่าเป็นรถ น้ำมันนะครับตัวนี้จะเป็นห้องเครื่องนะครับแต่ในส่วนของรุ่น BYD SEAL นะครับตัวนี้จะเป็นที่เก็บสัมภาระนะครับเพิ่มเติมนะครับในกรณีที่ลูกค้าต้องการที่อยากจะใส่สัมภาระเพิ่มเติมใส่สัมภาระเยอะๆสามารถใส่เพิ่มเติมเข้าไปที่จุดนี้ได้นะครับในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้านะครับ โอเคมาด้านข้างนะครับก็จะมีจุดการ์ด เอ็น เอฟ ซี นะครับพร้อมกับตัวมือเปิดนะครับประตูแบบไฟฟ้าและก็สามารถไหลเก็บแบบไฟฟ้าได้ด้วยนะครับตัวนี้ในส่วนของตัว ชาร์จไฟนะครับก็จะอยู่ที่ด้านท้ายแล้วนะครับก็จะมีช่องให้เรา ชาร์จไฟอยู่สองแบบนะครับแบบ เอ ซี กับแบบ ดี ซี นะครับในส่วนของจุดชาร์จไฟ ส่วนทางด้านท้ายครับ นะฮะจากที่เรามองเห็นก็คือ มีในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเพิ่มความสว่างนะครับในยามค่ำคืนนะครับได้ดีมากยิ่งขึ้นพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับกับระยะถอยหลังเพิ่มเติมเข้ามาอีกสี่จุดนะครับและก็ที่เก็บสัมภาระด้านท้าย นะครับที่เก็บสัมภาระด้านท้ายอีกนะครับที่ใหญ่โตเพิ่มขึ้นนะครับสามารถเก็บของได้เยอะมากนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีแถมในส่วนของตัวพอร์ตชาร์จที่เป็นตัวชาร์จฉุกเฉินนะครับมีสายชาร์จที่เป็นสายพ่วง นะครับ วี ทู แอล เพิ่มเติมให้นะครับในส่วนของตัวนี้ มาด้านข้างฝั่งด้านนี้นะครับในส่วนของตัวล้อครับตัวนี้นะฮะจะได้ในส่วนของตัวล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับขนาดของตัวยาง สองสองห้าทับห้าสิบ นะครับได้ช่วงล่างคู่หน้านะครับเป็น double wishbone นะครับแล้วก็ได้ในส่วนของตัวช่วงล่างที่เป็นด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นแบบ multi-link นะครับเพิ่มความนุ่มนวลได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะภายในนะครับก็ได้ความเรียบหรู นะครับ ดูมีสไตล์นะครับ ดูเป็นผู้นำนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจในส่วนของตัวรุ่น BYD SEAL นะครับ เรามีให้เลือกทั้งหมด สาม เกรดรุ่นนะครับ อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะครับ สนใจสอบถามราคาเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อมาที่ BYD นะครับสออรุณอุทัยธานี หรือเจาะจงมาที่ เซลโต้งนะครับ BYD สออรุณอุทัยธานีได้นะครับ เบอร์โทรครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง เจ็ด แปด หก หก ห้า ครับ ขอบคุณมากครับ